ครับ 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 สวัสดีครับ วันนี้ตัดมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับเนาะ วันนี้จะมาดูทั้งเห็ดห้าและเห็ดโคนนะครับเนาะ ที่สามารถทำได้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแมสออกกัน <laughs> ครับ นี่ครับ เห็ดโคนเป็นที่ไปที่มาเขาว่าทำไมเอามาจากปลวกนะครับ เนี่ยครับ เห็ดโคนขาวใหญ่นี่ครับ ท่านมาดูนะครับ มาเอามาจากปลวกตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่คือจุลินทรีย์จากปลวกนะครับ นี่ครับ โอ้ย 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 ดูปลวกหัว ส่ายหัวลุบๆๆๆ นะครับ ปลวกนะฮะ เนี่ยขาวๆ นี่คือสปอร์เห็ดทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ยังมีดอกเห็ดอยู่ เนี่ยดูเห็นชัดๆ นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ ขาวๆ นี่คือที่เขาจะมาทำจุลินทรีย์จากปลวกนะครับ เอาไปลงรดราดบริเวณไหนก็ได้ครับ ที่มีปลวกนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีดอกเห็ดที่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่กำลังงาม งาม โอ้ อันนี้พอเนาะ นี่งามครับ ดูยาวไปยาวครับ ดู นี่ครับ นี่คือจากปลวกตี้เห็ดมันออกขึ้นมานะครับ ลักษณะบรรยากาศนะครับ ฟ้าฮ้องคลึ้งคลึ้งไปเลยครับ นี่เห็ดมันจะออกครับ นี่ครับ ปกติมันขายมัดแค่นี้ครับ มัดละ 50 บาทนะครับ เนาะ นี่ก็คงจะเป็นอาหารการกินนะครับ จู้มันก็คือนี่ครับ แกงหน่อ นี่ครับ หน่อไม้ดิบนะครับ นี่ครับ หน่อดิบ มีหนามผักปูหญ้านะครับ แกงใส่แลงนี่เสร็จแน่นะครับ ป๋าจี่หน่อย วันนี้ยังฆ่าป๋าไม่ได้ เป็นวันศีลนะครับเนาะ ครับ แล้วก็บางส่วนก็คือตัวนี้ครับ เขาต้องการเห็ดตัวนี้ครับ นี่ครับ เห็ดแก่ๆ เห็ดแก่ๆ เนี่ยเขาจะเอามา เอาสปอร์เจื้อเปิ้นนะครับ มาทำหัวเจื้อครับ ใครที่สนใจหัวเจื้อก็ตั๊กเข้ามาได้นะครับเนาะ เฮาบ่มีตัวแทนนะครับ ท่านก็ตั๊กเข้ามาทางเมสเซนเจอร์นะครับ พิมพ์ชื่อผมนะครับ พงศกร อุปราชนะครับ ข้อความก็จะเด้งมาที่ผม แล้วผมอาจจะดูข้อความอาจจะจ้านิดนึงนะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ 5 ขวดแถมฟรี 1 ขวดนะครับ และแถมอันหนึ่งก็ นี่ก็คือเห็ดห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ หรือเห็ดตับเต่า ท่านเอาไปใส่นี่ ห้าดอกพอดีครับ ใผจะเถียงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ ห้าดอก <laughs> ตะมุตะมินะครับเนาะ นี่ครับ เราต้องการเห็ดดอกแก่ๆ แบบนี้นะครับ เห็ดดอกแก่ๆ นี่คือเห็ดรากไม้นะครับ ดูรากไม้ตรงนี้ครับ ออกจากรากไม้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ยังมีเห็ดดอกรากไม้ เดี๋ยวจะพาให้ดูนะครับ นะครับ ซูมมาให้ ตากล้องอยู่ทางนี้ นี่ครับ ออกจากรากไม้นะครับ เราต้องการเห็ดแก่ๆ พวกนี้ครับ มาทำสปอร์เจื้อไปนะครับ นี่ครับ เห็ดดอกแก่ๆ แบบนี้ครับ ในลักษณะของเห็ดแก่ๆ แบบนี้ นี่ครับ แก่จัดเลยนะครับ นี่ครับ ดูสปอร์นี่ครับ นี่นะครับ เพื่อจะเอาไปหมัก ทำการหมักใส่ข้าวสวย น้ำตาลทรายแดงตามสูตร ตามตำราผมนะครับเนาะ ครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่รากของต้นไม้ได้ทุกชนิดครับ ใช้เวลา ระยะเวลา 1 ถึง 3 ปีนะครับ กว่าเห็ดตัวนี้จะออกขึ้นมานะครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ ช่วงนี้ยังมีฝนนะครับ ยังมีเห็ดดอกแก่ๆ ให้ท่านดูครับ นี่นะครับ ดู นี่ประเภทของเห็ดนะครับเนาะ เห็ดเป็นยานะครับ ครับ ก็คงจะฝากติดตามนะครับ นี่ครับ เห็ดห่านะครับ ท่านต้องไปขุดทำหื้อฮากไม้นะเป็นแผลก่อนนะครับ ถึงจะเอาเห็ดตัวนี้เข้าใส่นะครับ ดู ดู ดูนะครับ ยังมีรากไม้ติดมาอยู่เนี่ยครับ นี่ครับ ไปทำที่โรงเรียนเสร็จหมดนะ <laughs> เจ้าของมันนักมันหลายนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่อาหารการกินที่ปลอดภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปตัวนี้มีประโยชน์นะครับเนาะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์ มันต้องใช้เวลาเยอะก่อนานก่อแค่ไหน ไอ้เห็ดห่าเนี่ยใช้เวลา 1 ถึง 3 ปี๋หลังจากเขาทดลองมาแล้วนะครับ แต่เห็ดโคนเนี่ยใช้เวลา 3 เดือนขึ้นไปนะครับ อยู่ตี้ปลวกตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวซอยหัวลุบๆๆ นี่พอละ สามารถจะมือกำได้นะครับ ดู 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 พอครบนะ สวกขนาดนั้นนะครับ บอกนี่ครับ ลองซูมมาดูได้นะครับเนาะ นี่ครับ ดู โอ้ เขาละ นะครับ เราจะเอาตัวเนี้ยไปต่อยอดนะครับ ใส่ข้าวสวย น้ำตาลทรายแดงเหมือนที่ผมลงคลิปไปนะครับ แล้วอุณหภูมิได้ความชื้นได้ เขาก็จะได้ดอกเห็ดตัวนี้ขึ้นมานะครับเนาะ ครับ ฝากติดตามนะครับ ใครที่มีปลวกนะครับ ขอให้ท่านลองทดลองดูนะครับ นี่ครับ หน่วยหมาก นี่เรียกว่าหน่วยหมากนะครับ นี่ครับ ตะมุตะมิ นี่ครับ นี่หน่วยหมากของแต๊นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ หน่วยหมากของแต๊ครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ